เนื่องในโอกาสครบรอบ 4 ปีนะครับของทาง Dead by Daylight นะครับผมทางค่าย Behavior นะครับก็ได้จัด DLC สุดพิเศษ ซึ่งหลังจากปล่อย teaser นะครับเกมเมอร์ก็คาดเดากันไปต่างๆ นานาครับจนท้ายที่สุดมาจบที่ฆาตกรสุดโหดอย่าง Pyramid Head นะครับจากซีรีส์เกม Silent Hill นั่นเองนะครับผม สำหรับบางคนนะครับอาจจะไม่คุ้นชินกับเจ้า Pyramid Head สักเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับเกมเมอร์รุ่นเก่าแล้วนะครับผมต้องบอกว่าส่วนใหญ่นั้นต้องดีใจกับการกลับมาของเจ้า Pyramid Head อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบความน่ากลัวครับกับเกมสยองขวัญทางค่าย Capcom ก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าเนมิซิสจากเกม Resident Evil นั่นเอง ส่วนเจ้า Pyramid Head นั้นก็เปรียบเสมือนผีพุ่งใต้ของทางโคนามิครับผมซึ่งมีความโหดดิบไม่แพ้กันเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากจะมีฆาตกรตัวใหม่แล้วครับ ก็ยังมี Survivor ตัวใหม่ด้วย ก็คือ Cheryl Mason นะครับจาก Silent Hill ภาค 3 และก็ด่าน Midwich Elementary School ครับผม ซึ่งเป็นโรงเรียนนะครับที่ปรากฏใน Silent Hill ภาคแรกสุดนะครับผม พร้อมกับ Soundtrack สุดหลอนนะครับ ซึ่งต้องยอมรับจริงๆครับว่าเพลงมันหลอนจริงๆนะครับผม เกริ่นกันมาซะเยินยาวนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่าประวัติของเจ้า Pyramid Head กันครับ Pyramid Head ฉายาของมันก็คือ The Executioner หรือแปลเป็นไทยก็คือเพชฌฆาตนั่นเอง ด้วยลักษณะร่างกายที่กำยำ ที่หัวสวมหมวกพีระมิดทรงสูง มืออีกข้างหนึ่งถือมีดเล่มยาว บวกกับท่าทางการลากมีดเล่มยาวไปตามพื้น ซึ่งส่งเสียงขวัญผวาทุกครั้งที่ได้ยิน เจ้า Pyramid Head เป็นอสุรกายที่ปรากฏให้เห็นครั้งแรกใน Silent Hill ภาค 2 เป็นตัวละครที่มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องอย่างมาก บางคนถึงก็บอกว่าเขาเป็นผู้พิพากษาแห่งความมืดเลยทีเดียว ซึ่งในเนื้อเรื่องภาค 2 นี้เราจะต้องรับบทเป็นเจมส์ชายผู้สูญเสียภรรยาที่ชื่อแมรี่ไปอย่างกระทันหัน แต่วันหนึ่งเขากลับได้รับจดหมายของแมรี่ ซึ่งเนื้อความในจดหมายและลายมือนั้นเป็นของแมรี่จริง ๆ เจมส์จึงต้องไปที่ Silent Hill ครับผมเพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ว่าแมรี่นั้นยังมีชีวิตอยู่จริงหรือไม่ครับผม และเป็นเหตุที่ทำให้พบเจอกับเจ้า Pyramid Head ด้วยนั่นเอง ในฉากแรกที่เราได้พบเจอกับเจ้า Pyramid Head นะครับ เป็นฉากที่เจมส์กำลังเดินไปตามทางเดิน และเมื่อเจมส์เดินไปจนถึงสุดทางเดิน เราก็จะพบกับเจ้า Pyramid Head นะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเราโดยมีลูกกรงกั้นไว้อยู่ ในฉากนี้เจ้า Pyramid Head จะยังไม่ทำอะไรเรา เพียงแค่ยืนอยู่เฉยๆนะครับ และในครั้งนี้เองนะครับก็จะเป็นครั้งที่ 2 ที่เราจะได้เห็นเจ้า Pyramid Head แบบตัวเต็มๆครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับพอเราเข้าไปเราจะเห็นมันกำลังทำร้ายสัตว์ประหลาดหรือข่มขืนอยู่นะครับ เหมือนกับมันกำลังจะบอกว่าสัตว์ประหลาดที่ว่าโหดแล้วก็ยังมีที่โหดกว่า ก็คือตัวเจ้า Pyramid Head นั่นเอง และในตอนนี้นะครับเป็นฉากที่เจมส์นะครับต้องหลบเข้าไปอยู่ในตู้นะครับผมและเอาปืนขึ้นมายิง Pyramid Head ครับทันใดนั้นเอง Pyramid Head ก็หายไปทันทีครับ และครั้งนี้เองก็เป็นครั้งที่ 3 ที่เราต้องพบเจอกับเจ้า Pyramid Head ซึ่งในครั้งนี้เราจะต้องต่อสู้กับมันแบบตัวต่อตัวครับ ถ้าลองสังเกตดูดีๆแล้วเจ้า Pyramid Head นั้นเดินค่อนข้างที่จะช้า และเมื่อเราสู้กับมันจนจบ มันก็จะเดินลงไปตามทางระบายน้ำครับ เหมือนจะเป็นการนำทางเราไปที่ไหนสักอย่าง ซึ่งเมื่อเกมนะครับดำเนินไปถึงประมาณกลางๆเกมนะครับเป็นฉากที่เจมส์นะครับจะต้องเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ประวัติของเมือง Silent Hill นะครับซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์ครับก็จะมีภาพวาดและการบันทึกเรื่องราวต่างๆในเมือง Silent Hill นะครับให้เราได้เสพเนื้อเรื่องกันนะครับ และจุดนี้เองนะครับเป็นจุดที่เราได้พบกับภาพของ Pyramid Head นะครับขนาดใหญ่นะครับผม และเขียนว่า Misty Day Remain of the Judgment นะก็คือวันแห่งการพิพากษานั่นเองนะครับผมฉากนี้ครับผมเราจะได้เห็นถึงการพิพากษาด้วยการใส่กรงของเจ้า Pyramid Head ซึ่งทาง Dead by Daylight ก็ไม่ลืมที่จะนำส่วนนี้มาใส่เป็น skill ส่วนหนึ่งของเจ้า Pyramid Head นะครับ ซึ่งในเกม Dead by Daylight นะครับผมก็เจ้าตัว Pyramid Head ก็จะมี skill นี้เหมือนกันนะครับผมเป็น skill ขังกรงนะครับหรือกรงแห่งการพิพากษานั่นเอง ถ้าลองสังเกตดีๆนะครับเราจะเห็นว่า perk ของเจ้า Pyramid Head นั้นเกี่ยวข้องกับการลงทัณฑ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการบังคับสำนึกบาปลิขิตมรณะ หรือรอยทรมานนะครับ และเมื่อเข้าถึงช่วงท้ายเกมนะครับเป็นฉากที่เจมส์จะต้องเดินทางเข้ามาในโรงแรมริมทะเลสาบของเมือง Silent Hill นะครับสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเข้ามาแล้วสภาพภายในสถานที่นี้มีลักษณะโปร่งโล่งนะครับผม ห้องก็มีลักษณะกว้างขวาง มีกระจกบานใหญ่นะครับแล้วก็มีแสงส่องสว่างเข้ามามาก แตกต่างจากฉากที่เราได้เจอมาอย่างสิ้นเชิง ที่ทั้งมืดทั้งอึมครึมหมอกหนาจัดและเต็มไปด้วยร่องรอยคราบเลือดและรอยสนิม ซึ่งในฉากนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศแห่งการปลดปล่อยอย่างแท้จริง และบทนี้เองนะครับก็จะเป็นบทสรุปที่ทำให้เราได้รู้ว่าแท้จริงแล้วนะครับเจมเป็นคนฆ่าแมรี่เองกับมือนะครับเนื่องจากแมรี่นะครับมีอาการป่วยและยากเกินที่จะเยียวยา
Are you taping again? Come on. Too bad we have to leave. Please promise you'll take me again, James.
เมื่อเจมส์ได้ดูเทปนะครับจึงทำให้เจมส์ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดที่ตนได้เคยทำไว้ในอดีต และต้องการชดใช้ความผิดจากใจจริง และเกมนะครับก็ได้ดำเนินมาถึงบทปิดฉากนะครับ ซึ่งฉากนี้นะครับเราจะพบกับเจ้า Pyramid Head ถึง 2 ตัวนะครับกำลังจับมาเรียแขวนอยู่บนกรงพิพากษา และทำการลงมือฆ่ามาเรียนะครับผู้หญิงที่เป็นเสมือนมโนภาพของตัวเจมส์ที่สร้างขึ้นเมื่อตนเองนั้นอ่อนแอสภาพร่างกายจิตใจแตกสลาย และไม่อยากยอมรับกับบาปที่ตัวเองได้สร้างไว้ ซึ่งกว่าเรื่องจะดำเนินมาถึงจุดนี้ Pyramid Head ครับได้ฆ่ามาเรียนะครับต่อหน้าเจมส์นักต่อนัก
I was weak.
จนกว่าเจมส์จะจำความได้ว่าตนเองนั่นแหละนะครับที่เป็นคนฆ่าแมรี่ภรรยา
That's why I needed you.
ของตัวเองนะครับ
Needed someone to punish me for my sins.
จนถึงครั้งสุดท้ายนี้นะครับเจมส์เลือกที่จะยอมรับทุกอย่างและสำนึกความผิดบาปที่ตัวเองได้
That's all over now.
สร้างเอาไว้ และเลือกที่จะจบเรื่องนี้ทั้งหมดด้วยตัว เองนะ ครับ
I know the truth. Now it's time to end this.
ซึ่งครั้งนี้นะครับเจ้า Pyramid Head จะถือหอกนะครับมันจะแตกต่างจากครั้งก่อนนะครับที่ถือมีด ซึ่งทั้งสองตัวนี้นั้นถือหอกนะครับซึ่งเปรียบเสมือนบาปนะครับที่คอยทิ่มแทงเจมมาตลอดทั้งชีวิต เมื่อสิ้นสุดการพิพากษาแล้วเจ้า Pyramid Head ก็ตัดสินใจที่จะปลิดชีพตัวเองนะครับโดยการแทงหอกเข้าไปที่คอตัวเองนะครับเพื่อปิดฉากของตัวเองเมื่อภารกิจของเขาได้ลุล่วงนะครับ กล่าวได้ก็คือเจ้า Pyramid Head เนี่ยเป็นตัวแทนของความรุนแรงนะครับความเจ็บปวด ความผิดบาปและการลงทัณฑ์นะครับให้ยอมรับกับความจริง และเลือกที่จะอยู่ต่อไปอย่างเฉกเช่นมนุษย์ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประวัติโดยย่อของเจ้า Pyramid Head นะครับหลังจากดูจบแล้วยังคิดว่าเจ้า Pyramid Head นะครับเป็นฆาตกรที่เลือดเย็นอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับผมนะครับคิดว่าเจ้าตัวนี้จะเรียกว่าฆาตกรก็ไม่ใช่นะครับจะเรียกว่าผู้มาโปรดก็ไม่เชิงครับเป็นเหมือนผู้พิพากษาแห่งบาปของเมือง Silent Hill นะครับที่คอยปกป้องให้ผู้คนยังมีความรู้สึกและจิตใจที่เป็นมนุษย์ ซึ่งเกมเมอร์หลายๆคนนะครับถึงกับยกให้ Silent Hill ภาค2นะครับเป็นภาคที่ดีที่สุดในตระกูล Silent Hill ที่นอกจากเป็นเกมสยองขวัญสั่นประสาทแล้วเนื้อเรื่องก็เข้มข้นและเต็มไปด้วยความลับไปจนถึงบทสรุปที่สุดจะหักมุมที่ทั้งเศร้าและทั้งหดหู่จนลืมความสยองของเกมไปเลยทีเดียว ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
Now I understand the real reason I came to this town. I wonder, what was I afraid of? Without you, Mary, I've got nothing.